สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่ครับ
น้อง
ตินครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรา 3 คนนะคะ
3คนนะครับ
จะมารับคำท้าปิดตา
ปิดตาทายป๊อกกี
ทายป๊อกกี้จากน้องหญิงปอ
้ นี่นะครับ
วันนี้นะคะแม่ติ๊กก็รับคำท้ามานะคะ ปิดตาทายรสป๊อกกี้นะคะ วันนี้แม่ติ๊กได้มาทั้งหมด 14 รสชาตินะคะ
14 รสชาติเลยนะครับแม่ติ๊กแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่า14รสชาติอีกนะ
ค่ะ
แต่ป๊อกกี้อย่างเดียวมีอยู่ประมาณ10ในห้างแถวบ้านเรามีอยู่ประมาณ10แต่ป๋าจะเพิ่มนี่พวกเพจรสต่างๆขึ้นมาเล่นด้วยนะครับ
อ๋อ นี่ นะคะ ได้มา
เพื่อให้มันมีหลากหลายรสชาติมากขึ้น
โอเค เราก็ได้เพชรมา 3 รสชาตินะคะ
ใช่
ก็จะมีเป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ
รสต้มยำกุ้งนะครับ
แล้วก็รสลาบ อันนี้จะเป็นรสข้าวโพด
ครับ
นาว
ส่วนฝั่งป๊อกกี้นะครับอันนี้จะเป็นรสมะม่วงต่อมาจะเป็นรส choco banana นะครับหนูชอบกินไหมรสชาติ
ชอบกินครับป๋า
นี่รส choco banana นะครับกล่องต่อมารสชาเขียวอันนี้จะเป็นอัลมอนด์คัสนะครับอัลมอนด์รสอัลมอนด์นะครับแม่ติ๊กนี่รสอะไรรู้ไหม
บลูเบอร์รี่หรือเปล่า
บลูเบอร์รี่นะครับแล้วก็กล่องนี้สตรอเบอรี่
นี่มีสตรอเบอรี่แบบเก่าด้วยอันนี้
นี่นะครับอันนี้แบบน่าจะเป็นแบบดั้งเดิม
ใช่
เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ป่าว่าแม่ติ๊กทายไม่ถูกหรอก
<laughs>
<laughs> แล้วก็นี่อัลมอนด์เหมือนกันนะครับจะมีอัลมอนด์2ตัวนะครับแล้วก็อันนี้คุ้นเคยกันแน่นอน
ครับหนูเอง
ป๊อกกี้
ช็อกโกแลตแบบดั้งเดิมเลยนี่นะครับรสชาติแรกที่ป๋ากินเลยนะครับ
<laughs> โอเค
ครบยังแม่ติ๊กอ๋อยังไข่กล่องนึงอันนี้ cookie and cream นี่นะครับ
เพชรก็จะมีอีกอันนึงนะเพชรเหลือ
เพชร เหลือรสพิซซ่า
เป็นรสพิซซ่า สรุปแล้วเพชรได้มา4 กล่อง
4 รสชาติ
โอเค อันนี้บอกหรือยังเอ่ย
แล้วก็ บอกแล้วครับ
โอเคค่ะ
เป็นรสอัลมอนด์มีอยู่2กล่องแล้วก็อุปกรณ์นี่ป๋าได้ที่ปิดตามาใหม่
ฟันหลอ
ตลก
<laughs> นี่ เป็นที่ปิดตารูปหน้าฟันกระต่าย
งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบใครแพ้ก็เล่นก่อนเป็นคนปิดตา
ใช่ ปิดตาก่อน
ให้หนูปิดตาก่อนได้ไหม
ให้น้องตีลองชิมดูก่อน เหมือนเดิม
น้องติน
น้องตีเอาที่ปิดตาไหน
เอาที่ปิดตาอันนี้
โอเค
ปิดตา
เก็บก่อน
มาครับบอกยิ่งจบกันก่อนได้ไหม
เป่ากับแม่หรือเป่ากับแม่
เอา
ยันยียันยาวปากกระเป๋ายิงฉุบใครชนะ
ยันยาวกระเป๋า
อีกชนะน้องตีให้น้องตีปิดตาถ้าเกิดให้ทายทีหลังไม่ยอมแน่นอนนะครับ
โอเค
เขาหนูเอาช็อกโกแลต
มีเลือกด้วยเหรอ
ไม่เลือกหนูทายเอาสิ
ไม่หนูเอาช็อกโกแลต
งั้นจะปิดตาทำไมเราก็กินไปเลยสิถ้างั้นอ่ะ
ช็อกโกแลตของหนู
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องกันไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ป๋ากับแม่ติ๊กก็แกะกล่องเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้น้องตีนเริ่มทายก่อน
ให้น้องตินทาย
เอาช็อกโกแลต
อ้าว
ไม่เอาสิเอารสชาติอื่น
เอาช็อกโกแลตมากกว่า
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ตามใจเขาหน่อยนะครับ เฮ้ยแยบดู อย่างนี้ก็ทายถูกนะสิ
รสอะไรกิ๊กกี้
อ๋อช็อกโกแลต
ก็
เย้
ต้องถูกสิเพราะว่าตัวเองเป็นคนเลือก
เป็นคนเลือกเอง
โอเค
เดี๋ยวป๋ากับแม่ติ๊กนะจะป่าให้จูบกันว่าใครเป็นคนปิดตาแทนก่อนมา
ยันยียันยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิง ป๋าปิดตาทายก่อนนะครับแต่มั่นใจว่าชนะแน่นอนเกมนี้
โอเค มั่วแล้ว ฟันหรอ ตลกจังเลยยา ป๋ามั่วโอเคไม่เล่นแล้วก็เดี๋ยวมาทายกันเลยทายรสแรก
มีกี่รสนั้นแม่ติ๊ก 14เหรอ
14 รสชาติค่ะรสชาติแรก
ป๊อกกี้เนี่ยนิ่มๆเลยป๋าบอกไว้เลย
ไม่นิ่มหรอกแข็งอ่ะกิน
เฮ้ย เอาเพชรมาก่อนเลยเหรอ
น่ารู้อีกแอบดูได้เลย
ทำไมกลิ่นมันรสอะไรรสลาบ
ลาบ
ลาบ 100%
100% ด้วยมันคือรสต้มยำโอเค
เอาเหรอมันแบบกลิ่นเหมือนแซ่บๆคล้ายๆกันเลยนะ
อย่ามาแซบอย่ามาคล้ายไม่คล้ายเลยค่ะป๋า
เอาอีกแล้วเปิดหัวมาเอาอีกแล้ว
เปิดหัวมาโดนดีดหูด้วย
กลิ่นเพชรนี่รับรองว่ายากจริงๆขอดมหน่อย
รสนี้นะคะ
ขอดมหน่อยได้ไหมไม่ได้เหรอ
ได้ดมได้ดมชิม
อ๋อรู้ละ มีกลิ่นซอสมะเขือเทศขึ้นมารสพิซซ่าแน่นอนพิซซ่า
ชัวร์
200%
โอเค ถูกหนึ่งอันเอางี้
มันจะอย่ามั่วนะป่าทายถูกไป2กันนะ
อันเดียวเถอะ ป๋ามั่วอันนี้ เดี๋ยวช้า1 2 3ตอบค่ะ
อัลมอนด์กล่องสีทองอัลมอนด์คัส
มองข้างล่างวะเนี่ย
ไม่เห็นเลยเนี่ย
โอเคถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเม็ดไอตัวอัลมอนด์คัสมันน่าจะมีชิ้นอัลมอนด์ที่ใหญ่กว่า
แล้วแม่จะทายถูกไหมเนี่ย ต่อไปเลย ห้ามดม ของนี้นะคะ
ขึ้นเลยกลิ่นนี้
ขึ้นอะไรขึ้น
ป๊อกกี้รสมะม่วง
ชัวร์
ชัวร์รสมะม่วง
โอเค สงสัยงานนี้แม่
อะไร
ชิมนิดเดียว รสนี้นะคะ
รสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
ไม่เอาน้องตินบอก
ไม่ใช่กลิ่นช็อกโกแลตมันขึ้นมา
ไม่เกี่ยวน้องตินบอกผิดกติกา
เอ้า
ไม่เอาผิดไม่ให้คะแนน
อะไรอ่ะ โอ้โห
น้องตินพูดหมาพูดตาม
โหตินอย่าบอกดิป๋าเสียคะแนนเลย
มาเสียคะแนนต้องโดนดีดหูแน่
รสเมื่อกี้ไม่เอาน้องตินบอก
คุกกี้แอนด์ครีม
โอเค
กล่องสีขาว
โอเคยอมก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งานนี้
งานนี้
ยากเหมือนกันนะรับรองว่าแม่ติ๊กก็งงอ่ะ
รสนี้นะคะ
เฮ้ย รสข้าวโพดเพชรรสข้าวโพด รสข้าวโพดเพชรรสข้าวโพด
ทำไมมันมีแววว่าจะโดนอีกแล้ว
ไม่เห็นนะเพราะว่ากลิ่นข้าวโพดมันค่อนข้างขึ้นมาเหมือนกัน
อันนี้ก็พอแล้วนะ
รสนี้นะคะนี่
บน รสอะไรอ่ะ
หอม
หอม1 2 3หมดเวลานับเลย
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
โอ้โห
บลูเบอร์รี่
โอเค ไม่อยากจะพูดอะไรเลย เรา ไม่อยากพูดอะไรเลย
แยกไว้ดีๆนะไม่ติ๊กอย่ามามั่วกัน
กินรสนี้ก็พอ รสนี้นะคะ
ชาเขียว มัทฉะ ป๊อกกี้
ป๋าพูดเหมือนป๋าเห็นน่ะ
ไม่เห็นจริงๆ
ยอมก็ได้
<laughs> งานนี้แม่ติ๊กเสร็จ
แม่
<laughs> 14รสป่าได้ที่เท่าไหร่ละ
ไม่ถูกเลยสักอัน
เฮ้ย
เอาเร็วๆท้าย1 2 3หมดเวลา
โอ้ยังไม่ทันคืนเลย
รสนี้นะคะ
รส banana choco banana
แม่ว่าป๋าเห็นแน่เลย
จะเห็นได้ยังไงหันหน้ามาเนี่ย
ฟอร์มออกแล้ว
ป๊อกกี้จะบอกว่าป๋ากับน้องตีนเนี่ยกินกันบ่อยเข้าทางครั้งนี้เข้าก่อนแพ้ทางมาม่าคราวนี้เข้าทางมั่งแหละทีเนี้ยแม่ติ๊กเสร็จแน่นอน
อ่ะ1 2 3
รสลาบ
ลิ้นจะเข้จริงเลย
ลิ้นจระเข้มันไม่รู้รสนะ
เอาเหรอ
แม่ติ๊กมั่วอีกแล้ว
ยังไงล่ะเนี่ยแววแม่มาแล้วเนี่ย1 2 3ตรงนี้ค่ะ
สตรอเบอรี่กล่องสีชมพูอ่อนสตรอเบอรี่กล่องแรกๆอ่ะรสเดิมๆเลยสตรอเบอรี่
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ก็ได้ไม่อยากจะเชื่อเลย ดิน
กินมาตั้งแต่เด็กมากนะป๊อกกี้อ่ะมันไม่น่าจะพลาด
แหมพอทายถูกแล้วพูดใหญ่เลย อ่ะ
จะผิดกับจะหาว่าแอบดู
ป๋าแอบดูตั้งแต่แรกแล้ว รสนี้นะคะ
สตรอเบอรี่เหมือนกัน แต่เป็นกล่องสีออกเข้มๆหน่อย มันจะเปรี้ยวกว่านิดนึงรสชาติ
ก็มันเหลืออยู่แค่นี้ป๋าต้องตอบถูกแล้ว
ไม่มันเปรี้ยวกว่านิดนึงจริงมันจะแบบต่างกันอยู่นิดเฮ้ยแล้วบอกทำไมเนี่ยไปติ๊กเก็บไว้เป็นความรู้ งานนี้ป๋ารอดแน่ๆ แค่เพชรอย่างเดียวนะไม่ติ๊กก็เสร็จแล้วเพราะมันยากเพชรอะมาเลย
อ่ะสุดท้ายละ
หนูเป็นชาเขียว
อ๋ออัลมอนด์อีกกล่องนึงยังไม่ออกอัลมอนด์กล่องสีเหลือง
เปิดตาค่ะ
ใช่ไหม
Okay. Yeah.
นี่ ตอบไม่ถูก
อะไร
อันนี้คือตอบผิด
ตอบถูก อันนี้ไงผิด2เท่ากับได้12คะแนน <laughs> งานนี้เห็นแววคนโดนแล้วแต่บทลงโทษป๋าจะไปขุดเอาบทลงโทษคราวที่แล้วที่น้องๆโหวตเอาไว้
แม่ยกธงขาวเลยได้ไหม
มาเลยมาติ๊กเอาผ้าปิดตาไหน
แม่ต้องดูตินอีกกินช็อกโกแลตติดฟัน
<laughs> ถ้าไม่ติ๊กผิดเกิน3ยังไงก็โดนปิดเลย
ยกธงขาวก่อนเลยเลย
ไม่ต้องยก <laughs>
ตอแตงเลย
ตกแตะตก
ตินห้ามบอกแม่นะห้ามบอกแม่นะคราวนี้แม่จะต้องโดนลงโทษ <laughs> ฟันดำ เอานี่ไปก่อน
ไม่อยากจะเล่นเลย
เอานี่ไปก่อนอ่ะ กินเล่นกับเราไว้
รสลาบ
ใช่ไหม
รสลาบ
โอเคผิดรสต้มยำกุ้ง
อ้าว
ผิดไว้นี้ก่อนผิดไว้ตรงนี้ก่อนถ้าทางจะผิดเยอะ นี่รสนี่นะครับ
กินน้ำล้างคอก่อนได้ไหม
ไม่ได้เมื่อกี้ปากก็ไม่กิน ปึ๊บ
อ๋อพิซซ่า
ใช่ไหม
มันมีกลิ่นมะเขือเทศ
เลียนแบบตอบเลียนแบบอย่างนี้โอเคถูกนะครับรสพิซซ่า
ก็มันได้กลิ่นมะเขือเทศจริงๆอ่ะ
นี่นะครับ รส
ขมขมช็อกโกแลต
อย่าคิดนานรสอะไรครับ
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
กล่องสีแดง
ถูกต้องนะครับรสช็อกโกแลตยากเอายากๆไปก่อน อาจจะได้มีชัย <laughs> นี่นะครับรสนี่นะครับ เอาไปนิ่มๆ อึ๊บ อย่าสงสัยตอบรสอะไร รสอะไร
เพชรอ่ะ
เพต้า
รส
หมดเวลาครับตอบ
เอ ลาบ
ลาบใช่ไหม
ไม่ใช่ลาบ
โอเคหมดเวลาตอบ
ลาบก็ได้
ผิดรสข้าวโพด
ว่าแล้วชีจะตอบอยู่แล้วเนี่ยรอบแรกอ่ะ
<laughs> ผิดสองแล้วเจ้ากัน
ต่อไปนี้ห้ามผิดใช่ไหม
ห้ามผิดเอาเพชรไปอีกรสหนึ่งก็เสร็จแล้วนี่
ใช่ไหม
ห้ามผิดแล้วนี่นะครับนี่
ถ้าผิดอันนี้ก็คือ
แพ้เลยแต่ต้องเล่นจนจบเกมจะดูว่าตอบได้กี่รส 3 2 1หมดเวลา
พิซซ่าเปล่าไม่ใช่
อวสานแล้วครับเล่น หมดแล้วครับตอบ
มันเป็นเพชรใช่ไหม
ไม่รู้
มันเป็นกล่อง
หมดเวลาแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผมขมด้วย
อะไรหมดเวลา
ไอ้กล่องสีเหลืองๆอ่ะ
ไม่รู้เหลืองอะไรตอบมาเลยจะมาเดามั่ว
นึกไม่ออกเลยอ่ะไอ้อัลมอนด์สีเหลืองๆอ่ะกล่องสีเหลืองๆใช่ใช่
ใช่ไหมอัลมอนด์เหรอ มันมั่วมันเพชร
นั่นแหละเพชร
มันเพชรรสลาบ
อ๋อ
ผิดแล้วเรียบร้อย ไม่ติ๊กโดนแน่นอนนะครับเพราะว่าตอบผิดไป3แล้วเท่ากับตอบบทยังไงเนี่ยก็ได้แค่11คะแนนป่าได้12คะแนนอ่ะมาเล่นต่อเล่นให้จบเกมเสร็จโดนแล้วแน่นอน
ป๋าแล้วเดี๋ยวคืออะไรอ่ะบทลงโทษอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวป๋าไปหาดูก่อนเล่นให้จบก่อนนี่รสนี่นะครับ
เอา
เป็นชาเขียวแน่แน่
มันไม่รู้รสแล้วเนี่ยเออใช่ใช่ชาเขียว
ไม่เอาน้องตินบอกเหมือนจะ <laughs> ผิดน้องตินบอก
น้องตินบอกน้องตินรักแม่เลยบอกแม่ไงนะ
รสนี่นะครับต่อมาเลย
เลย
อันนี้ยากแน่นอนถ้าคนไม่กินบ่อยเนี่ยแยกไม่ออก
มันอันใหญ่
อะไรอ่ะหมดเวลาแล้วครับ
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
ใช่ไหมครับ
ใช่บลูเบอร์รี่มันเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น ไม่ได้ตอบผิดแล้วเป็นป๊อกกี้สตรอเบอรี่แบบเข้ม
แบบแก้มแบบแดงสีแดงใช่ไหม
ใช่
น้องตีนแม่ตายแล้วครับ
นี่นะครับ นี่นะครับจะดูดิว่าแม่ติ๊กจะตอบถูกกี่กล่อง
อ๋อ
อ๋ออะไรอ๋ออะไร
โอ้
ซองแดงซองทองทองอ่ะอัลมอนด์อัลมอนด์อัลมอนด์คลาส
ย เอามาเอามา
ผิดอัลมอนด์ธรรมดา
เอ้ย จริงเหรอ
<laughs>
ฝาม่วงปะเนี่ย
ไม่มั่ว
อะไรอ่ะ
นอนดีโอ้
นี่นะครับ
สงสัยอันเนี้ยใช่กล่องสีม่วงเอ้ยกล่องใช่ของสีทอง
กินไป
เคี้ยวก่อนใช่เปล่าให้ตอบอีกทีอะไรอะไรตอบเลยครับ
อัลมอนด์ไง
3
อัลมอนด์ค่ะ
2อัลมอนด์อะไร
อัลมอนด์คลาส
เหรอโอเค ถูก
เค้กโดนผิดหู
ตอบถูกไม่ถึง5อันเลยเนี่ย
กำลังในหัวป่านี่กำลังคิดบทลงโทษอยู่นะครับว่าจะเอาอะไรดี
แต่ในหัวแม่เนี่ยป๋าต้องเอาคืนแน่ๆเลย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ดิป่าชูผิดนี่นะครับ
รู้สึกว่าเสียงเขาจะสะใจแล้วแบบเขามีความสุขมากอะ
รสมะนาว
ตอบเลยครับ
รสมะนาว
กล้วยเหรอ
ตอบเลยครับ 3 ตอบหมดเวลา
ไม่ใช่อ่ะ กล้วยกล้วยไม่ใช่กล้วย
หมดเวลาไม่ใช่ครับมันคือรส
อ๋อไอ้ลิงลิงอ่ะลิงไอ้ไม่ใช่ไอ้ที่น้องติน
มะม่วงครับผิดครับผิดครับผิดแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่เลี้ยง
ครับ นะครับ
รสมะนาวแน่
นี่นะครับ
ต้องรสมะนาว
กลิ่นมะม่วงมันก็ขึ้นนี่นะ
มันช้าไปแล้วไงพอเฉลยแล้วรู้เลยเฉลยแล้วตอบถูกทันทีเลยนี่อะไรครับตอบมาหมดเวลา3 2 1หมดเวลาแล้ว
ที่น้องกินชอบกินอ่ะกล้วยอ่ะ
อะไรล่ะมันคืออะไรอ่ะ
ช็อกกล้วย
เราล้อเล่นหู
คือรสชาติอะไรครับ
อะไรช็อกกล้วยอ่ะ
ชื่อก็ผิดถือว่าไม่ให้มันคือ choco banana
เอา
เอา
มันก็กล้วยเหมือนกันไง
ไม่ได้มันต้องตอบให้ถูกชื่อเขาอย่าไปเรียกอย่าไปอ่านชื่อเขาผิด
โอ้ ป๋า
<laughs> จอกกล้วย โธ่อย่าไปซื้อร้านป๊อกกี้เขาไม่ขายให้นะตอบบอกชื่อผิดอันนี้นะครับรสต่อไปเดี๋ยว
ช็อกกล้วยก็ไม่ให้
ไม่ได้ต้องช็อก
ภาษาอังกฤษมัน banana
ตอบมาช็อกกล้วยเปล่า หมดแล้วนะครับ อย่าคิดนานครับ
กล่องที่มันเป็นรูปช้างอ่ะ
ผิดเลยอันนี้ cookie and cream บอกแล้วป๊อกกี้มาติ๊กเสร็จงานนี้เข้าทาง
วันนี้แม่ต้องโดนนะ
ใช่ไหมลูก
เสียงสดใสร่าเริง
นี่รสนี้
มีความสุขกันจริงๆ
นี่นะครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังต้อง14รสชาติวันนี้เล่นกันยาวๆน้องๆบอกว่าอยากดูกันนานๆ ก็ยาวๆไปอะไร
อันเนี้ยกล่องที่มันเป็นช้างอ่ะ
ทางมั่วแล้วนี่บลูเบอร์รี่ โอ้ บ่งบอกถึงว่าไม่เคยกินป๊อกกี้เลยนี่นะครับ อันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอันนี้ ใบให้แล้วนะเพราะชนะแบบใสๆใบให้
เอาไว้ เฮ้ยไม่ต้องโดนแน่ด้วย
โดนแน่ๆเลยโดนไม่ได้โดนแน่ๆโดนแล้ว
โดนแล้ว
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ไหมสตรอเบอรี่อะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่กล่องดั้งเดิมอ่ะ
โอเคถูกต้องนะครับมาเปิดตาหมดแล้ว แถมแท้
อย่า เชื่อเลยว่าฉันต้องแพ้
นี่
ของฉัน
อันไหนของแม่ติ๊กรู้ไหม
นี่ไง
มั่วแล้วเนี้ยตอบ
นี่ไงที่ตอบผิด
<laughs> ถูก2รสอันนี้น้องติงก็บอกใช่ไหม
หนูตอบ
นี่ที่แม่ติ๊กตอบถูกจะมีรสช็อกโกแลตกับรสพิซซ่านี่นะครับวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะครับ
ถูก
รอคอยแล้วเหรอ
สำหรั บบทลงโทษนะเดี๋ยวป๋าจะเข้าไปหาบทลงโทษในคลิปที่แล้ว ที่น้องๆคอมเมนต์มา
มันจะเหลืออะไรอ่ะ
เหลือพวกแต่งตัว
เราพูดแต่ง
แต่ง หน้าไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็อะไรอ่ะ
แต่ง
ใส่เสื้อนะหลายๆชั้นแล้วก็ทารองพื้นอะไรพวกเนี้ย หลายๆชั้นไปตามร้านเซเว่นอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็มีคนชนะเขียนหน้าคนแพ้
อืม
แต่หน้า
ไม่แต่ป๋าจะเป็นคนเลือก เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าบทลงโทษคืออะไรนะครับ
เอาเก็บไว้ก่อนได้ไหมให้แม่ชนะแล้วเราก็มาเจ้ากัน
ไม่มีสำหรับคลิปนี้นะครับป๋ากับน้องตินแล้วก็แม่ติ๊กก็สนุกกันมากๆเลยนะครับ
สนุกมากเลยเหรอเห็นคนแพ้เนี่ยนะสนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันในบทลงโทษนะแม่ติ๊กโอเคครับสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube TinTin Channel นะครับใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บุ๊กดูทุกจริงๆ กันนะ กดไลค์กด
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเตรียมตัวโดน
บา ย อะไรครับ จะถูกด้วย